กัดเลย จะไปสู้กับโปกันดีกว่า ดูดิว่า กูกับโปใครจะชนะ <laughs> เดี๋ยวรอเจอโปก่อน ตบ ตบให้หน้าสั่นเลย อะไรครับ ทำอะไร โอ้ย หาโปรดีกว่า อย่าเล่นกับโปรจังเลย มาละ ไม่ใช่โปรวะเฮ้ย ไม่ได้เล่นไปเถอะ วอลฝีมือไง ไว้เล่นกับโปร จะจ่าพนมไหม จ่าพนมว่ากระโดดมาตีอ่ะ รู้จักเปล่ารู้จักจ่าพนมเปล่า หมดแต่เล่นเบ็ด ไม่ได้ช่วยหรอกแต่ใกล้ขนาดนี้ต้องดาบอย่างเดียว เบ็ดเอาไว้ทิ้งระยะไอ้หนู วาย ดับไฟ <laughs> ดับไฟวะ ไม่วางลาวาพอดี นี่ระยะขนาดนี้ ต้องดาบเพียวเว้ย เนี่ยเบ็ดมันไม่ต้องเล่นหรอก ลาวาไปอีกสักหนึ่งรอบ พอละไม่เจอโปรพอละ มันน่าจะดีละ เอ๊ะ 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 เดี๋ยวก่อนนะ อะไรนุ่ม อะไรนุ่ม อะไรอะเล่นอะไรอะ กูเนี่ยเล่นอะไร อยู่ไหนวะ <laughs> อ่าไปละ เพราะไม่เจอโปรวะเสียดาย